เอามาดูเรื่องใกล้ๆตัวเราหน่อยนะคะ เกี่ยวกับน้ำมันปาล์มนี่น้ำมันปาล์มเห็นว่าราคาช่วงนี้ก็แกว่งๆอยู่นะคะ มันมีผลกระทบเพราะเราๆท่านๆส่วนใหญ่แล้วก็ต้องกินอยู่แล้วล่ะเนาะเอามาใช้ต้มผัดแกงทอดส่วนใหญ่เป็นอาหารทอดนะมากกว่านะคุณผู้ชมเขาก็เลยไปสำรวจในพื้นที่ต่างๆนะอย่างเช่นนครราชสีมาตลาดแม่กิมเฮงถามพ่อค้าแม่ค้าหน่อยว่าน้ำมันปาล์มขึ้นราคากันแบบนี้
อืม
เออมีผลต่อผู้บริโภคอย่างไรบ้างไหม บางคนเขาก็ ไปกักตุนเลยช่วงที่ราคามันกำลังแบบใช่ค่ะ
ตุนเลยเหรอ อ๋อเหรอ
ซื้อตุนเลยเพราะว่าเดี๋ยวคิดว่าน่าจะขึ้นมากไปกว่านี้มันมีข่าวลือนะคะพี่แป๊ะพี่เอบอกว่า
ครับ
ตอนนี้น้ำมันปาล์มราคาสูงแล้วแต่เดี๋ยวจะขึ้นสูงไปอีก
<chuckles>
เลยทำให้พ่อค้าแม่ค้าหรือผู้บริโภครู้สึกกังวลใจเอางั้นฉันซื้อตุนตอนนี้เลยนะคะ
อืม
แต่มันไม่ได้เพราะเดี๋ยวต่อไปมันจะมีผลกระทบนะวงจรนี้เดี๋ยวมันจะทำให้สินค้าขาดตลาด นายสำรวยแซ่ฮั่นร้านขายข้าวแกงครัวนกน้อยที่อยู่ในถนนบัวรองตำบลในเมืองบอกว่าร้านเขาต้องใช้น้ำมันปาล์มเป็นจำนวนมากเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้ในการประกอบอาหารนะคะเดี๋ยวถ้าต่อไปราคามันขึ้นมากกว่านี้ซื้อไม่ไหวจะทำอย่างไรอันนี้ในความกังวลนะหรือถ้าเกิดจะต้องกักตุนแบบนี้ทุนมันไปจมหมดเลยในมุมของพ่อค้าแม่ค้า ส่วนตลาดเซ็นเตอร์พอยต์ตำบลทับเที่ยงอำเภอเมืองตรังค่ะจุดนี้เป็นตลาดจำหน่ายอาหารพร้อมรับประทาน คุณมนฤดีเพชรเพ็งอายุ สี่สิบห้า ปีแม่ค้าขายทอดมันอู้อันนี้ใกล้ตัวเลยเพราะต้องใช้น้ำมันแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บอกว่าราคาน้ำมันปรับขึ้นเยอะมากจากเดิมถุงละ สี่สิบสาม บาทตอนนี้เป็นถุงละ ห้าสิบ บาทค่ะ แต่ละวันจะใช้น้ำมันปาล์มสำหรับทอดทอดมันเนี่ยคือใช้เป็นแบบ สิบถุง สิบถุงก็ลังหนึ่งอะ แล้วถ้ามันเป็นแบบนี้จะมาใช้น้ำมันทอดดำๆซ้ำไปซ้ำมามันก็ไม่น่ากินอีกเดี๋ยวลูกค้าก็ไม่ซื้ออีกนะคะอยากจะให้รัฐบาลช่วยเหลือหน่อยพยุงราคาน้ำมันปาล์มไว้ที่สัก สี่สิบ บาทได้ไหมเอาให้พ่อค้าแม่ค้าเขาสามารถจะได้กำไรกำไรจากการขายของบ้าง เช่นเดียวกับแม่ค้าขายไก่ทอดค่ะบอกว่าร้านไก่ทอดก็ใช้น้ำมันปาล์มวันละสามลังหรือว่าสามสิบถุงช่วงนี้ราคาน้ำมันปาล์มแพงขึ้นตกลังละเกือบหกร้อยบาทจากเดิมเคยซื้อสี่ร้อยนะตอนนี้ขึ้นมาเป็นหกร้อยบาทแล้วค่ะ ทางด้านนายชัยฤทธิ์ถ่ายย้วนประธานกลุ่ม อาร์ เอส พี โอ สีเกาวังวิเศษ และเป็นที่ปรึกษาคณะกรรมการสมาคมชาวสวนปาล์มน้ำมันจังหวัดตรังบอกว่าสาเหตุที่ราคาผลผลิตปาล์มน้ำมันมันสูงขึ้นเพราะว่าต้นปี หกเจ็ด ประเทศไทยประสบปัญหาภัยแล้ง ทำให้ปาล์มเนี่ยมันไม่มีลูกเหลือเลยคือเหลือไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแต่ความต้องการมันไม่เคยลดน้อยลงเลยโรงงานก็แย่งกันซื้อตั้งแต่ต้นปี
อืม
หกเจ็ด ที่มีปัญหานะนะราคามันสูงมาแต่ไหนแต่ไรและประกอบกับปัจจัยต่างประเทศอย่างเช่นอินเดียเขาปรับภาษีขึ้นจาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไงอินโดนีเซียก็ไม่สามารถส่งออกได้เพราะว่าต้นทุนสูงอันนี้เป็นผลกระทบจากต่างประเทศและก็มาถึงบ้านเรานะคะ ช่วงไตรมาสที่ สอง สาม หรือว่ากลางปี หกเจ็ด ผลผลิตปาล์มล้นโรงงานทำให้ราคาปาล์มตกต่ำเหลือกิโลกรัมละ สามถึงสี่ บาท ขณะที่สต็อกน้ำมันปาล์มเพิ่มขึ้นประมาณ สี่แสน ตันแล้ว ตอนนี้น้ำมันปาล์มขวดมันก็ลดลงนะ คือทำยังไงอ่ะ มันบอกแล้วว่าแกว่งไปแกว่งมาตั้งแต่ต้นปีกลางปีแล้วปลายปีเอาอีกแล้วค่ะ น้ำมันจะขึ้นอีกแล้วค่ะ คือราคามันพรวดพราดแบบนี้ ถามว่ามันก็ไม่ยุติธรรมกับเกษตรกรเขาด้วยนะ
ครับ
สองคือผู้บริโภคก็หนักอกหนักใจเหมือนกัน ทำยังไงดี เดี๋ยวตอนนี้เขาก็กำลังหาวิธีแก้เห็นว่าไปร้องกระทรวงพาณิชย์แล้วนะคะ ให้ตรวจสอบราคาน้ำมันปาล์มต้นทางดีๆหน่อยค่ะ
ครับ
นอกจากนี้นะครับกรมการค้าภายในได้ร่วมกับสมาคมโรงงานสกัดน้ำมันปาล์มและก็สมาคมโรงกลั่นน้ำมันปาล์มร่วมมือกันงดการส่งออกน้ำมันปาล์มรวมถึงบริหารจัดการสต็อกน้ำมันปาล์มให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมเพียงพอต่อความต้องการของผู้บริโภคตลอดเวลาสองเดือนนับจากนี้จึงขอเรียนชี้แจงประชาชนว่าไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อน้ำมันปาล์มกักตุนเพราะผลผลิตปาล์มน้ำมันจะเข้าสู่ภาวะปกติตั้งแต่มกราปีหน้าเป็นต้นไปและก็คณะอนุกรรมาธิการอนุกรรมการบริหารจัดการสมดุลน้ำมันปาล์มจะประชุมติดตามสถานการณ์ปาล์มนะครับน้ำมันอย่างใกล้ชิดทุกสัปดาห์นับจากนี้โดยปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าสต็อกน้ำมันปาล์มดิบตามระบบฐานข้อมูลมิเตอร์ปาล์มอยู่ที่
อืม
ศูนย์จุดสองสอง ล้านตันซึ่งยังอยู่ในระดับที่เพียงพอต่อความต้องการใช้อย่างไรก็ตามกระทรวงพาณิชย์จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดโดยหากมีความจำเป็นจะหารือร่วมกันระหว่างกระทรวงพลังงานเพื่อเสนอแนวทางในการปรับลดสัดส่วนการผสมไบโอดีเซลในน้ำมันดีเซลด้วยทั้งนี้กรมการค้าภายในได้ติดตามสถานการณ์ราคาจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคอย่างใกล้ชิดกรณีมีการปรับราคาจะต้องพิจารณาให้สอดคล้องกับต้นทุนที่สูงขึ้นและไม่ส่งผลกระทบต่อผู้บริโภคมากจนเกินไปและหากพบการฉวยโอกาสจำหน่ายสินค้าราคาแพงเกินสมควรหรือไม่ก็มีการกักตุนเนี่ยนะครับหรือปฏิเสธการจำหน่ายจะมีโทษจำคุกตั้งแต่เจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อืม
เป็นข่าวจากกรมการค้าภายในแจ้งมา
อืม
ค่ะ
นะครับ
สรุปคือยังไม่ต้องตุน ยังไม่แล้วก็ยังไม่ขาดตลาดแล้ว
มีเพียงพออยู่
อืม
แล้วจะเป็นปกติตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราเป็นต้นไป
ครับต้นปีหน้าเป็นต้นไป
ค่ะ อย่าเพิ่งไปเชื่อข่าวลือกัน
ครับ
นะครับ
นะ อืม